ใน PV ว่าน่ารักแล้ว ในเรื่องนี่สิน่ารักยิ่งกว่าเป็น10เท่า กับเรื่องจาฮีซามะวะคุจิเคไน เรื่องราวสุดแสบของท่านจาฮี ที่ทำให้ผมเนี่ย ลืมนางาโทโร่เวอร์ชันอนิเมะไปเลย แต่เวอร์ชันมังงะเนี่ยยังเป็น number one นะ กับเรื่องราวสุดคลาสสิกที่นำจอมมารนั้นมาตกอับ เหมือนกับผู้กล้าสายแม็ก เอ๊ะ ผู้กล้าซึนซ่ากับจอมมารสู้ชีวิตสิ แต่ครั้งนี้จอมมารกลับไม่ใช่ผู้ชาย แต่กลับเป็นจาฮีซามะ อันดับ2แห่งโลกของปีศาจ แต่อยู่มาวันหนึ่ง เธอก็ได้โดนสาวน้อยเวทมนต์มาทำลายแก่นพลังเวทของเธอให้แตกเป็นเสี่ยงๆนั่นจึงทำให้เธอต้องมาอยู่ในร่างของเด็กน้อย ซึ่งน่ารักโคตร แต่นั่นยังไม่ใช่ประเด็น เพราะประเด็นก็คือ เธอนั้นได้สูญเสียพลังเวทแทบจะทั้งหมดไป ซึ่งได้ใช้คำว่าแทบจะทั้งหมด เพราะเธอยังใช้มันได้นิดหน่อย จากอัญมณีที่สร้อยคอของเธอ ซึ่งเธอนั้นก็ได้ใช้มันเพื่อแปลงเป็นร่างหลัก เพื่อไปทำงานพาร์ทไทม์นั่นเอง แล้วจาฮีจะรวบรวมศิลาพลังเวทของตัวเองกลับมาได้หรือไม่ ก็ไปติดตามได้ในเนื้อเรื่องเลยนะครับ โดยความสนุกของเรื่องนี้ก็จะอยู่ที่ความน่ารักของท่านจาฮีที่แบบคาวาอี้สุดๆ แถมตอนอยู่ในร่างหลักก็เซ็กซี่สุดๆ เช่นกัน เรียกว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆ โดยเฉพาะคนที่ชอบสาวผิวแทนแบบผม แถมมุกตลกในเรื่อง ผมก็ว่าฮาใช้ได้เลยนะ แบบนั่งดูกับพี่ๆใน Discord เนี่ย เรียกว่าขำก๊ากกันเลยทีเดียว แถมเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีแค่ความตลก ยังมีความซึ้งและอบอุ่นหัวใจอยู่ในนั้นเช่นกัน นี่ขนาดผมดูมาแค่ตอนที่1ในอนิเมะนะ ยังไม่ได้อ่านมังงะอะไรเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ครบรส แล้วก็น่าดูชมในซีซั่นนี้เลยล่ะ โดยตัวละครหลักๆของเรื่องที่เราได้เห็นในตอนที่1ก็จะมี ท่านจาฮี คนคนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องสาธยายอะไรมากอยู่แล้ว เอาเป็นว่าคาวาอี้ คนที่2ก็คงจะเป็นสาวน้อยเวทมนต์ที่แววตาเนี่ยเป็นตัวร้ายชัดๆ เรายังไม่ได้เห็นบทบาทอะไรของเธอมากกว่านั้นนะครับ ผมว่าเธอเนี่ยต้องตามรังควานเหมือนผู้กล้าซึนซ่าแน่นอน และคนต่อมานะครับ ผู้จัดการร้าน คือใน My Anime List มันเขียนอย่างนี้จริงๆนะ เธอนั้นเป็นผู้จัดการร้านของจาฮี และให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคุณแม่ เพราะเธอนั้นทั้งคอยปลอบประโลม และเอ็นดูจาฮีอยู่ตลอด เรียกได้ว่าเป็นตัวละครใช้คุณแม่จริงๆเลยล่ะครับ คนต่อมาก็จะเป็นเจ้าของห้องเช่า ที่จาฮีนั้นเบี้ยวไม่ยอมจะจ่ายตังค์ซึ่งเธอนั้นก็เป็นน้องสาวของคุณผู้จัดการร้าน ซึ่งเวลาที่เธอนั้นทวงค่าเช่า แล้วทะเลาะกับจาฮี ก็ได้คุณผู้จัดการร้านนี่แหละ มาหยุดไว้ด้วยความเอ็นดู หรือเปล่านะ ทำให้ทั้งสองเนี่ยดีกันได้ ละมั้งนะ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของตัวละครในตอนที่ 1 ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าดูง่ายๆ สบายๆ ขำขันไปกับความน่ารักของท่านจาฮี ซึ่งความดีความชอบเนี่ย ก็ต้องยกให้กับสตูดิโออย่างซิลเวอร์ลิงที่สร้างสรรค์ลายเส้นออกมาให้ท่านจาฮีเนี่ย น่ารักได้คล้ายกับมังงะต้นฉบับเลยล่ะ แล้วผมเนี่ยก็ไม่รู้จะอวยอะไรแล้ว เอาว่าให้ทุกท่านเนี่ยไปชมเรื่องนี้ด้วยตัวเองดีกว่า แล้วมาพูดคุยกันว่า เรื่องนี้เนี่ยมันสนุกอย่างที่ผมบอกไหมนะครับ ซึ่งจาฮีซามะนะครับ ก็สามารถรับชมได้ที่แอปพลิเคชัน Bilibili และ AIS Play และถ้าทุกคนชอบการอวยหลังดูแบบไม่มีสคริปต์แบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบายครับผม ไปดูความน่ารักของท่านจาฮีด้วยนะ